แลบการทำโยเกิร์ตนะครับ โดย มีเรื่องการส่องกล้อง เลี้ยงเชื้อนะครับ
มีใครอีกนะนี่มีใครอีกนะนี่
อันนี้ส่องดูเชื้ออะไร แบคทีเรียป่ะแลคโตบาซิลลัสหรือเปล่า โยเกิร์ตอะไร ไม่ใช่เชื้ออะไรที่เราดูอยู่ มันมีชื่อตัว แลคโตบาซิลลัส ที่เราดูอยู่ มันไม่มีเชื้อโยเกิร์ตที่ไหนเธอ ส่องดูเชื้อที่ใช้ผลิตโยเกิร์ตนะครับนี่ทำเสร็จแล้ว ต้องเก็บไว้กี่วันจ๊ะ
8 ถึง 10 ชั่วโมง
ชั่วโมงเดียว
8 ถึง 10
8 ถึง 10 ชั่วโมงโอ้ เอากินพรุ่งนี้เด้อไปฝากแม่น่าจะบูด
ไปฝากแม่จะบูด
โยเกิร์ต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 อ้าวโยเกิร์ต ไหลอยู่
ที่เห็นเป็นเม็ดๆลอยๆนั่นแหละโอ้เยอะอยู่นะที่มันลอยอยู่ด้วย แต่อันนั้นแห้งนะไม่เห็น
อันนี้ดูเชื้อที่เป็นเชื้อโยเกิร์ตนะครับ
กล้องเสียซ่อมไม่ถูกกล้อง ซ่อมไม่ได้เลย
อะไร อ๋อ บ้านก็มีอะไรไงบ้านก็ อะไรเนี่ยเห็นอะไรเหรออะไรอยู่ข้างใน นมเปรี้ยว เป็นเชื้อแบคทีเรียตัวไหนชื่ออะไร จำไม่ได้อีกแล้ว <laughs> รู้แต่เชื้อนมเปรี้ยว โปรไบโอติกไม่ใช่นะครับเป็นกลุ่มของเชื้อ อย่าลืมไปฝากแม่นะ เขียนชื่อไว้จะได้รู้ว่าของใคร บูดไม่บูด ขอบคุณที่รับชมครับ